สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันเช่นเคยกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วันที่นะครับพี่ๆเนาะวันที่สิบนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ๆเนาะ เมื่อวานนะครับขออภัยด้วยเนาะ นะครับหวยลาวสตาร์ผมให้เก้ากับสามผลที่ออกหนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สี่นะครับไม่มานะครับพี่ๆส่วนในลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกแปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ดเนาะใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่ศูนย์ เจ็ดนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่ได้ฟังอีกสูตรเนาะที่ผมแนะนำว่าท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ วี ไอ พี ให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างแล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งไปรูดเนาะก็เมื่อวานศูนย์มานะครับศูนย์มาหนึ่งตัวเนาะ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในวันนี้วันที่สิบนะครับผม ส่วนแนวทางวันที่สิบนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ รูดที่ รูดที่ห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ สามตัวนะครับเก้า ห้าสอง นะครับก็ประมาณนี้เนาะตัวเน้นตัวเจาะห้าสอง ห้าเก้า เก้าสองนะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขแปดกับเลขสอง รูดที่ รูดที่แปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด สามตัวให้ไปที่ อืมนะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับ นี้ นี้เลขเก้านะครับให้เก้ากับแปดเนาะ เก้ากับแปดรูดแปด สามตัวให้ไปที่เก้าแปดเจ็ดนะครับผมเนาะ หรือว่าจะมาแปดสองนะครับพี่ๆเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ แปดเจ็ด แปดศูนย์ แล้วก็เก้าสาม นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องสลับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่นะครับชื่นชอบในรอบลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ดูผลลาวสตาร์นะครับสองตัวบนล่างเนาะนะครับว่าออกตัวไหนแล้วชื่นชอบตัวไหนลองเอาไปวิ่งรูดดูนะครับพี่น้องก็ถือว่ามาทุกวันนะครับพี่ๆเนาะตัวเลือกอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่า ถ้าเลือกถูกก็ถือว่าโชคดีนะครับพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ